สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม พามายามบ่วงดักหนูครับผมยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ ไป สิหมานบ่ เมื่อวานนี่มาใส่ถิ่มไว้ครับผม มาใส่ไว้ เอ๊ะ สิเป็นจั่งใดพี่น้อง มันน้ำก็ยังหลายอยู่ครับ น้ำในไฮ่นาก็ยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวก็ล่มครับ ใส่ไว้ใส่นี่ แม่นบ่ ใส่ได้บ่หลายครับพี่น้อง มื้อวานนี่มันค่ำก่อน ใส่บ่วง 10 กว่าหลัง งมมืดใส่จักแม่นของหนูบ่บุนี่ หลังแรก บ่มีแนวมา หลังแรกก็ตั้งเพอเวอร์อยู่ ไป หลังแรกก็หลังแรก หลังแรก หลังสองสิเป็นจั่งใด หลังสองก็มิดอิ่มซิม ไปต่อเด้อพี่น้อง หลังสาม ศูนย์บ่ มิดคือกัน คือบ่น้อมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเก็บบ่วงใส่ถุงพายกันพี่น้อง บ่วงก็คันยาวๆ ไปใส่บ่วงหนูเขาเจ้าก็ถามว่าไปใส่เบ็ดกบบ่ซั่น บ่วงคันบักยาวหนึ่ง พู้นละ ผมว่าเขาเจ้าเกี่ยวข้าวออกพอดี มาหาใส่ครับ นี่ใส่ยาก มันก็ท่าน้ำลดครับผม หลังนี้ก็ตั้งเฮ็ดเพ้อเวอร์อยู่คือกัน แต่ว่ามีฮอยตีนเด้พี่น้อง ฮอยตีน มีอยู่ฮอยตีนใหญ่ๆ อู้หู นกหากินปลาขอนครับ น้ำพุ้นน่ะ ยังเต็มไฮ่นาอยู่ครับ เดี๋ยวเหยียบเขาเขาเจ้า โอ้ เรื่องงามก็งามอยู่ดอกครับ ข้าวต้นสูงต้นใหญ่ แต่เสียอย่างเดียว ข้าวมันล้มครับ นี่หม่องหนึ่ง เพิ่นบ่ได้ใส่เพิ่น นี่ไฮ่นี่เพิ่นเอาน้ำออกแล้วพี่น้อง พอได้ใส่ จักแม่นคลองหนูบ่บุ บ่เห็นหุงคืนนี่ก็ได้ ไป ไปกันต่อ ทางนี้เป็นจั่งใด มิดอิมซิม ทางนี้ก็มิดอิมซิม คันบ่ถืกบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ หากินก็จั่งซี้แหละครับพี่น้อง มื้อหมาน มื้อบ่หมาน หาอยู่หากิน มื้อหมานก็สิได้เบิ่งช็อตเด็ด มื้อบ่หมานก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อครับ อันนี้ก็เงียบคือกัน บ่ซูนบ่ติง หนูมันแล่นไปทั่วครับ อุ้ย ไปพี่น้องครับ คือสิเบิดแล้วล่ะ เพราะว่าใส่ได้บ่หลายนะครับ ก็เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อหมานมื้อบ่หมาน <coughs> ชมบรรยากาศครับผม มักนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ แต่ว่าช่วงนี้ก็สิหาหนูดูจักหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นฤดูกาล มันปีหนึ่ง มันก็มีอยู่เทื่อหนึ่งครับผม ถ้าหลุดจากฤดูกาลนี้หนูมันก็บ่มันแล้วครับ ถามว่ามีบ่ มันก็มีครับ แต่ว่ามันบ่แซ่บ เพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าดอกว่า นั่นล่ะครับ กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะครับ สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สุผู้สุคน